ลูกสุนัขตัวน้อยชื่อคิบะอายุ7 ขวบมีขนสีน้ำตาลอ่อน และดวงตากลมโตที่อยากรู้อยากเห็นวิ่งอย่างมีความสุขผ่านป่าเขียวชอุ่มแสงแดดส่องผ่านใบไม้สร้างบรรยากาศที่มหัศจรรย์และอบอุ่นหางของลูกสุนัขกระดิกอย่างตื่นเต้น เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากระยะไกล พร้อมการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น และมีชีวิตตาชิวาคิบะลูกสุนัขผู้รักการผจญภัย ค้นพบกระรอกตัวเล็กที่ถูกขังอยู่ในกรงไม้กลางป่าดวงตาของเขาเบิกกว้าง ด้วยความกังวลในขณะที่เขากัดเบาๆและดึงเชือกที่ยึดกรงไว้ พื้นป่าปกคลุมไปด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่นและแสงแดดอ่อนๆที่สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นและความมีน้ำใจของคิบะ คิบะลูกหมาผู้กล้าหาญพบนกตัวเล็กกำลังดิ้นรนอยู่ในตาข่ายที่พันกันอยู่ระหว่างต้นไม้สองต้น เขาใช้อุ้งเท้าและฟันอย่างระมัดระวังเพื่อฉีกตาข่ายออกจากกันปล่อยนก ให้เป็นอิสระนกจะกระพือปีกอย่างขอบคุณก่อนที่จะบินไปบนท้องฟ้าสีฟ้าสดใสพื้น หลังมีต้นไม้สูงที่ไหว และแสงแดดที่ส่องประกายนุ่มนวลคิบะสังเกตเห็นกวางหนุ่มที่หวาดกลัว ซึ่งติดอยู่ในบ่วงเชือกที่แน่นหนาเขากัดเชือกด้วยความมุ่งมั่นค่อยๆคลายมันออกจนกว่ากวางจะเป็นอิสระกวางมองคิบะด้วยความขอบคุณก่อนที่จะวิ่งเข้าไปในป่าทึบบรรยากาศเงียบสงบมีนกร้องเจี๊ยก และสายลมอ่อนโยนที่ไหวตามต้นไม้คิบะยืนอย่างกล้าหาญต่อหน้านักล่าที่สวมชุดพรางตัวคำรามและเห่าเพื่อปกป้องสัตว์ป่านักล่าที่ตกใจ กับความกล้าหาญของคิบะจึงก้าวถอยหลังอย่างลังเลฉากในป่าจะมืดลงเล็กน้อย ทำให้เกิดช่วงเวลาที่ตึงเครียดแอนิเมชันนี้เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของคิบะ ลูกหมาผู้กล้าหาญที่รายล้อมไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งกระรอกนกกวางและกระต่ายต่างแสดงความขอบคุณด้วยท่าทางที่มีความสุข และสนุกสนานฉากนี้อาบไล้ไปด้วยแสงแดดสีทองอันอบอุ่น ทำให้เกิดช่วงเวลาที่อบอุ่นหัวใจคิบะยิ้มอย่างภาคภูมิใจ พร้อมกับกระดิกหาง